อืม ตั้งแต่ต้นเขาก็จะบอกไว้เลยว่าเราไม่จำเป็นต้องฝนเข้มมาก คือแค่เราฝนให้เต็มช่องแค่นั้นอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราก็จะติดว่าเราต้องฝนให้มันเข้มๆใช่ไหม <laughs> ก็ฝนอยู่อย่างนั้นแหละฝนจนมันจนกว่ามันจะสวยอะถ้ามันไม่สวยเราก็จะแบบไม่สบายใจ ส่วนข้อสอบอ่านอะก็คือพออ่านแล้วเราก็ต้องตอบใช่ปะ แล้วก็ อันต้นๆน่ะมันก็จะง่าย เพราะว่าโจทย์มันจะสั้นๆอืมมันก็จะแค่แบบถามว่าคำในช่องว่างควรเป็นคำว่าอะไร หรือคำนี้ในประโยคนี้มันมีความหมายว่าอะไรอะไรประมาณเนี้ย เออแล้วก็จะแบบเออพอพอทำค่อยๆทำไปได้อยู่ แต่พออันท้ายๆมันจะเริ่มยาก เพราะว่าเนื้อหามันจะเริ่มเยอะ แล้วเราก็ต้องอ่านเพื่อหาคำตอบ นึกออกไหม ทีนี้ ก็ไม่เคยทำมาก่อน เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็อันที่เราซ้อมเรารู้สึกว่ามันง่าย เออ อันที่เราซ้อมในโทรศัพท์อะเรารู้สึกว่ามันง่าย ตรงที่เราไม่ต้องฝนเอง แล้วก็ โจทย์มันไม่ได้แบบอลังการมากนึกออกปะ จนไปเห็นข้อสอบจริงๆ กลับออกมาจากห้องสอบเราก็เลยได้เทคนิคมาว่า วันนี้วันอะไรทำไมรถวิ่งเยอะจัง คือปกติรถมันก็วิ่งเยอะอย่างนี้ปะวะ หรือว่าเป็นเพราะเราออกมานั่งข้างนอกรถก็เลยวิ่งเยอะ เออ พอได้ไปเห็นข้อสอบอ่ะ ก็เลยรู้ว่า โอเค งั้น ครั้งหน้าถ้าจะมาสอบ ฉันจะทำแบบนี้ ก็คือ อันที่มันง่ายเราก็ทำก่อน ถูกปะ เออ ประมาณนั้น แล้วก็ ทำไปจนถึงตรงที่มันยาก มันจะเป็นตรงที่เราเสียเวลาเยอะ ก็คือตรงที่เรื่องมันเยอะ บางข้อคือ ต้องอ่านสองเรื่องอะ เหมือนกับว่าเป็นอีเมล คนนึงอีเมลมา แล้วอีกคนนึงก็อีเมลตอบ แบบเนี้ย แล้วก็ให้หาคำตอบ จากทั้งสองอีเมลเนี้ย เพื่อที่จะมาตอบคำตอบก็คือจะมีอยู่ประมาณ บางเรื่องท้ายๆนะ ต้องตอบห้าข้อจากสิ่งที่เราอ่านสองพารากราฟหรือสองเรื่องอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็กินเวลาพอสมควรเลยแหละ ถ้าเราแบบ อ่านแบบตั้งใจอ่านนะเนาะ เออ ก็เลยคิดว่าครั้งหน้าเราอาจจะไปเริ่ม จากข้างหลังมาข้างหน้า อะไรประมาณนี้ เพราะว่าข้อง่ายๆอ่ะ เราเดาได้ เรารู้สึกว่าเราน่าจะเดาได้ คือมันไม่ต้องอาศัยความเข้าใจอะไรมาก คือ มันก็เป็นการเติมคำ เป็นการอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าทำข้อสอบอ่านในครั้งหน้า เรา เราจะทำจากหลังมาหน้า เพราะว่า ถ้าเราตอบข้อท้ายๆผิด มันก็มีโอกาสที่จะผิดทั้งยวงนึกออกปะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในครั้งนั้นก็คือ ทำไม่ทัน ทำไปได้แค่แปดสิบห้าข้อคือหมดเวลาแล้วเราเราใช้เวลาสองนาทีสุดท้ายในการฝนสิบห้าข้อที่เหลือโดยที่ไม่ได้อ่านโจทย์ อันเน็ตอันหนาดมากเออก็เลยนั่นแหละอย่างที่บอกครั้งหน้าเราจะทำจากหลังมาหน้าแล้วดูซิว่าคะแนนที่เราจะได้อะมันจะเป็นไปตามที่เราอยากอยากได้หรือเปล่าพอเราทำพอเราทำข้อสอบเสร็จอะกรรมการก็จะให้เราเลือกว่าเราจะมารับคะแนนเองที่มทสหรือว่าจะให้เขาส่งเป็น อี เอ็ม เอส มาให้ที่บ้านรถวิ่งไม่หยุดหรือจะให้เขาเป็นส่งเป็น อี เอ็ม เอส มาให้ที่บ้านเนาะทีนี้ถ้าส่ง อี เอ็ม เอส ก็คือจะเสียเงินห้าสิบบาทอืมประมาณนั้นแล้วก็ก็จะเป็นอาแบตหมดพอสอบเสร็จอ่ะเราก็จะเลือกได้ว่าเราจะไปรับคะแนนสอบเองที่มทสหรือว่าจะให้ศูนย์สอบส่งมาให้ที่บ้านเนาะก็จะเป็นวิธีการส่งแบบ อี เอ็ม เอส ก็เขาก็จะเอาซองมาให้เราจ่าหน้าซองถึงตัวเองแล้วก็ให้เราจ่ายเงินห้าสิบบาทแล้วทีนี้มันก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นตรงที่ว่าคนที่อยู่ในห้องสอบอ่ะมันไม่มีเงินเว้ยคือบางคนอย่างเช่นเราเป็นต้นก็คือพอเขาบอกว่าไม่ให้เอาอะไรเข้าห้องสอบเลยใช่ปะเราก็ถือไปแค่เสื้อแค่นั้นกับบัตรประชาชนเนาะที่ต้องใช้และอย่างอื่นก็คือเราก็ฝากแฟนไว้หมดเลยแล้วเราก็แบบไม่มีเงินห้าสิบบาทเว้ยตอนแรกเราก็เลยเลือกที่จะแบบโอเคงั้นเดี๋ยวมารับผลเองก็ได้เพราะว่าไม่มีเงินก็เลยไม่ได้ยกมือเพราะเพราะว่าเขาก็จะถามเนาะว่าใครจะให้ส่งไปให้ที่บ้านก็ให้ยกมือแล้วก็จ่าหน้าซองพร้อมจ่ายเงินห้าสิบบาทเอออะไรประมาณเนี้ยแล้ว <laughs> ก็เลยเออโอเคไม่มีเงินก็เออเดี๋ยวมาเอาเองก็ได้วะอะไรเงี้ยก็เลยลงลงไปออกจากห้องสอบไปก็ลงไปเจอแฟนแฟนก็ถามว่าจะให้ส่งไปให้ที่บ้านหรือว่า <laughs> หรือว่าจะมาเอาเองคะแนนสอบอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบอ้าวรู้ได้ไงวะอะไรเงี้ยแล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่บอกห้าสิบบาทแต่ว่าตอนเนี้ยไม่มีเงินเลยอะไรเงี้ยแล้วแฟนก็เอาเงินให้ไม่ก็บอกว่าคนที่เขาลงมาก่อนน่ะเขาก็มาคุยกันเจียวจ้าวไปแล้วรอบนึงว่าแบบเออทำไมไม่ให้ส่งไปให้ที่บ้านวะอะไรเงี้ยก็มาหาเงินไปจ่ายกันเราก็เลยเออเอาเงินห้าสิบบาทถือเดินกลับขึ้นไปเพื่อที่จะแบบไปขอเขียนซอง โคตรบ้าบอเลย ทีนี้ก็คือไปขอเขียนเพิ่มมันมันก็ได้นะ เขาก็ให้เรา จ่ายเงิน <laughs> พร้อมกับให้ซองมา จ่าหน้าซองถึงตัวเอง เสร็จแล้ว ก็เลยอยากจะบอกว่า เขาก็ไม่ได้ห้ามซะทีเดียว <laughs> คือก็ไม่ได้ห้ามทั้งหมด โอเคไหม ก็ไม่ต้องวิตกกังวลขนาดนั้น แต่ว่าพูดถึงว่าของที่มันมีค่าจริงๆ อย่างเช่นกระเป๋าเงินหรือโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็ได้อยู่ เขาก็มีที่ให้ฝาก ก็คือเขาจะให้เอาใส่ คือถ้าอย่างคนที่มีกระเป๋าไปด้วยอย่างเงี้ย ก็ให้ฝากกระเป๋าไว้ กับคนที่ไม่มีกระเป๋าเขาก็จะให้ถุงมาเขียนชื่อติดไว้ แล้วก็เอาของใส่ไว้ แล้วก็เหมือน น่าจะล็อกห้องในช่วงที่ เอ่อเจ้าของไปสอบอะเออ ในช่วงที่แบบกำลังสอบอะไรเงี้ย อืม ก็เลยคิดว่าก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งเนาะ ก็ไม่ถึงกับต้องแบบว่า ไปตัวเปล่าซะทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ก็คิดว่าเออชีวิตจะได้ง่ายไง เพราะว่ามันไม่ต้องฝากอะไรใช่ปะ แล้วก็ไม่ต้องมาคอยห่วงหน้าพะวงหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่เราวางไว้ในห้องฝากอะ คือกระดาษแผ่นเดียวที่แบบว่าเป็นใบเสร็จค่า ค่าสอบที่เราจ่ายไปอะไรเงี้ย ตลกมาก ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ คนที่กำลังคิดจะสอบ TOEIC เนาะ แล้วก็เตรียมตัวเนาะอ้อเดี๋ยวเอาแอปให้ดูด้วยดีกว่าเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ดูแอปซะก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย ลาทีหลัง <laughs> ลืม เดี๋ยวเราจะเปิดแอปให้ดู <laughs> ลืมไปเลย เราก็ไม่ได้แบบว่ามีหนังสือหรืออะไรนะ ก็คือมีเคยดาวน์โหลดไว้ แต่ว่ามันก็เป็นแพลตฟอร์มเก่าแล้วอะเหมือนกับว่าเขาปรับรูปแบบในการสอบของ TOEIC ใหม่ รูปแบบมีการเพิ่มลดจำนวนข้ออะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าการไอ้ไอ้ข้อแรกๆที่ว่าดูรูปแล้วก็เลือกประโยคอันนั้นอะมีน้อยลง แล้วไปเพิ่มในส่วนของบทสนทนาอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยไม่เอาหนังสือที่เรามีอะมาดู
โอเค เดี๋ยวเราจะโชว์แอปที่เราใช้ให้ดูเนาะ อันแรกก็คือเราฟังจาก Spotify อันนี้ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะมีเวลาเนาะ ก็เลยทำเป็น playlist ไว้ ก็ไปรวบรวม TOEIC Vocab เนี่ยแหละมา มันก็จะมีของคนเนี้ยที่เขาทำไว้ก็คือเป็น เอ่อ โคสุเกะ โอนิชิเนี่ย ก็ทำทั้งแบบที่เป็น หนึ่งพัน คำ แล้วก็แบบนี่ ที่เป็น ห้าร้อย คำนะ นี่คือเขาทำแยกให้เป็นไฟล์ๆเนาะ แล้วก็เป็น คำศัพท์พร้อมกับประโยคตัวอย่างแบบเนี้ย ตอนแรกก็คิดว่าจะมีเวลาในหนึ่งเดือนนั้นน่ะ จะมีเวลาทำเนาะ แล้วก็ฟังได้อยู่ก็ประมาณ อืม น่าจะถึงซักอักษร เอ็ม เอ็น อะไรประมาณเนี้ย มันก็ฟังได้ไม่หมดหรอก แต่ว่าบางคำก็รู้แล้ว บางคำก็ยังไม่รู้ ถ้าสำหรับคนที่มีเวลาก็อาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่มคลังคำศัพท์ให้ตัวเอง แบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็อีกแอปที่เราใช้ก็คือเป็นแอป แอปที่เราใช้ฝึก TOEIC ก็คือทำหัดทำข้อสอบก่อนวันสอบคืนหนึ่งที่เราเล่าไปอะนะ มันก็คืออันนี้ ชื่อว่า TOEIC Test นี่แหละ เนี่ย อืม เนี่ยเขาก็จะมีแบบ practice ใช่ไหม มันก็จะแบ่งเป็น เอ่อสอง part ก็มี listening กับ reading เนาะ แล้วก็ก็จะให้เราเลือกว่า อย่างสมมุติเราจะฝึก part แรกใช่ไหม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
Number one. Look at the picture marked number one in your test book. A. The beach is crowded with swimmers. B. There are buildings of various heights. C. Some people are fishing at the edge of the water. D. The bridge is reflected in the water.
สมมติ อ่า เราก็เลือกเลย
Number two. Look at the picture marked
อืม ก็คือเนี่ย ตอบถูกใช่ไหม ก็คือเราฟังแล้วเราก็เลือกอันที่มันเกี่ยวข้องกับภาพที่สุดอะไรประมาณเนี้ยเราก็ฝึกของเราไป โอ้ ฉันต้องตอบว่าโอเคเนาะ เราก็ฝึกของเราไปจนครบเนาะ อันนี้ก็จะมีแต่รูปภาพทั้งนั้นเลยเนี่ย มีตั้ง ยี่สิบห้า test ให้เราฝึก ก็คือหนึ่ง test ก็จะมี ห้า ข้อ หก ข้อ เออ มี หก ข้อเนาะ อันนี้ก็คือแพลตฟอร์มที่เขาเรียงแล้วตามแบบ ตาม TOEIC แบบใหม่ประมาณเนี้ย แล้วมันก็มีฝึกทำข้อสอบ เนี่ย อันเนี้ยเราฝึก ที่เราบอกว่าเราฝึกทำอันเดียวอ่ะ ก็คือ test มันมีให้เราหัดทำข้อสอบห้า test ใช่ไหม เรามีเวลาทำได้แค่อันเดียว เราไหวแค่อันเดียว เราก็ทำอันเดียว ฟังเราได้สี่ร้อยกับ
Listening test.
เอ่อ อ่านเราได้สามร้อยเก้าสิบห้าเนาะ แต่หน้าตามันก็คือเป็นแบบ
Listening test.
อืม
In the listening test, you will be asked to demonstrate how well you understand spoken English.
เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย ก็คือ เรา
The entire listening test will last approximately forty-five minutes.
มันก็ จำลอง
There are four parts, and directions are given for each part.
ใช่ไหม จำลอง กระดาษ คำตอบ
You must
จำลองกระดาษคำตอบให้อย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับว่าเราเลือกข้อไหนไปแล้ว มันก็จะเหมือนเราฝนไปแล้วแบบเนี้ย แต่ว่าในสถานการณ์จริงคือเราต้องมานั่งฝนจริง มันก็จะเปลืองพลังงานอยู่ประมาณนึง เพราะว่าเราต้องเสียเวลาไปกับการเก็บขอบของไอ้ที่เราฝน <laughs> ให้มันสวยงาม เออก็ประมาณนี้เนาะแอปที่เราใช้ในการเตรียมตัวสอบ TOEIC เอาอีกแหละ โอเค แอปมันฟรีอ่ะ มันก็จะมีโฆษณาแทรกอะไรอยู่เรื่อยๆ แต่ว่ามันก็เป็นในระดับที่แบบรับได้เนาะ ประมาณนี้ อืม โอเค พอแล้ว
เอ่อในการสอบครั้งนี้ของเราเนาะทำจนเสร็จออกมาแล้ว เราได้คะแนนที่ เจ็ดร้อยสามสิบ เนาะมันก็ไม่ได้น้อยไปกว่าที่เราคิดไว้ เพราะเราตั้งไว้ว่าเอออย่างน้อยเจ็ด เจ็ดร้อยเนาะแล้วก็ part ฟังเนี่ยทำได้ สี่ร้อยห้าสิบห้า เต็ม สี่ร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็อ่านเนี่ยได้แค่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน โอเคสำหรับการเตรียมตัวในการสอบ TOEIC ของเราก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ plan ว่าจะสอบก็แล้วกันเนาะแล้วก็ ขอให้ทำได้ดีกว่าที่เราทำ <laughs> ใดๆคือการเตรียมตัวเป็นเรื่องสำคัญเนาะอืม ในส่วนตัวโดยสรุปของเราเองจากผลสอบที่เราได้ก็ถือว่าเราก็พอใจในระดับ ที่ อืม ก็พอใจอะเออ ประมาณว่า ทุกอย่างที่เราตั้งใจทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ก็คือมันเห็นผลแล้วว่า เราสามารถทำได้ เหนือไปกว่าที่เราคิดไว้อะคือที่จริง ถ้าได้อย่างแบบถือว่าแบบยังไม่อ่านหนังสือสอบไม่ได้เตรียมตัวเลยอะไรเงี้ยไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย มันก็ได้สักห้าหกร้อยแล้วว่าเราก็โอเคแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็คือเกินกว่าที่คิดไว้อยู่เนาะแต่ก็ ดูจากการที่เราซ้อมอ่ะเราก็คิดว่ามันก็ควรน่าจะได้สักแบบประมาณเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยมันก็ อยู่ในระดับที่แบบเออโอเคแหละแล้วก็พอใจกับมันเนาะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาคะแนนสอบนี้ไปทำอะไรได้บ้าง แต่ก็คิดว่า อีกสองปีเมื่อมันหมดอายุเนาะเพราะเราคง ไม่ไปสอบซ่อมคะแนนตัวเองหรอกเออแล้วก็คงจะ ไปสอบอีกรอบหนึ่งแต่กว่าจะถึงวันนั้นเราก็คงมีเวลาเตรียมตัวอีกเยอะอยู่เนาะมันก็ มันก็น่าจะพัฒนาขึ้นได้อีกเนาะเพราะเราเองก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะเราก็ไม่ได้แบบเก่งมากแล้วเราก็คือมันอยู่ในระดับอืมพูดถึงว่าระดับภาษาของตัวเองอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันอยู่ในระดับที่สื่อสารได้ ประมาณนั้นก็คือสามารถที่จะพูดคุยกับคนต่างชาติให้เข้าใจได้อืมแล้วก็ อืมอ่านหนังสือได้อะไรประมาณเนี้ยเออส่วนตัว ด้วยสายงานที่แบบทำมาก่อนหน้านี้ด้วยแหละมันทำให้เราต้องอ่านพวกเอ่อ เอกสารทางวิชาการเยอะอ่านพวกแบบ เอ่อ งานวิจัยอะไรพวกเนี้ยมันก็ส่งเสริมอีกส่วนหนึ่งให้เราแบบได้คำศัพท์ในทางแบบทาง academic มาเพิ่มอะไรประมาณนี้ อืม ก็คิดว่าตรงนั้นมันก็เป็นผลดีกับเราตรงที่เราเอาไปต่อยอดได้เนาะ เพราะเราก็เล็ง ไอ เอลส์ Academic ไว้ ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปสอบ ไอ เอลส์ ก็จะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันเนาะว่าเราทำยังไง แล้วก็อะไรที่เราควรทำอะไรที่ไม่ควรทำเนาะ อย่างน้อยๆก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลัง plan ไว้เนาะ แล้วก็คิดว่าจะได้อะไรจากความผิดพลาดในการไปสอบของเราในครั้งนี้เนาะ เอาไปเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเพื่อที่จะไม่ให้เกิดกับตัวเองนะ เพราะว่าเราก็ใช้ตัวเองเป็นหนูทดลองอยู่ประมาณนึง ก็หวังว่าทุกคนจะได้ในคะแนนที่ต้องการเนาะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการสอบทุกคนค่ะ ก็ขอบขอบ <laughs> รีบอะไรก่อน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะ แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนที่บอกเป็นกำลังใจให้ทุกคนฝึกฝนต่อไปอย่าหยุดค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเสียงดังอะค่ะ โอเคยัง Zumo อย่าชนนะ Zumo Zumo อย่ามาอยู่แถวนี้พี่นิกเอาสั้น เอาสายสั้นกว่านี้ ถอยกลับทางเดิม <laughs> ไอโมวิ่งเล่น